สิ่งที่เภสัชอยากบอกก่อนที่จะไปซื้อยาหยอดตานะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะ ฝากกดแชร์แล้วกดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ มีหลาย ๆ เคสนะคะที่มาซื้อยาหยอดตาที่ร้านนะ ไม่ว่าจะเอายาเก่ามาหรือว่าคนอื่นฝากซื้อยานะคะแล้วก็ไม่บอกว่าอาการเนี่ยเป็นยังไงนะคะโมแนะนำนะคะ ก่อนที่จะมาซื้อยาหยอดตานะ ควรจะสังเกตอาการมาก่อนนะคะ ว่าอาการเราเป็นยังไงมีขี้ตาหรือเปล่านะคะ ถ้ามีเนี่ยให้สังเกตสีขี้ตานะว่าขี้ตาขาวใสนะคะ ยืดไหมหรือว่าเหลืองเขียวอย่างนี้นะคะ เพราะมันจะบ่งบอกถึงโรคที่แตกต่างกันเลยนะคะ หรือว่าเรามีอาการต้อกระจกอยู่แล้วไหม ต้อหินหรือเปล่า หรือว่าผ่าตัดตามาไหมนะคะ ยาต่างๆเนี้ยมันใช้แตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในแต่ละครั้งที่เราเป็นเนี่ย เราอาจจะไม่ได้เป็นอาการเดิมเนาะโบไม่แนะนำให้เอายาเก่าแล้วก็แบบเอาแบบเดิมอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าถ้าครั้งเนี้ยค่ะ อาการไม่ได้เป็นแบบเดิมเนี่ยค่ะ มันอาจจะใช้เราก็ไม่หายหรือว่าไม่ถูกกับโรคที่เราเป็นนะคะ ดังนั้นนะคะ หากว่าเราจะมาซื้อยาหยอดตานะสังเกตอาการนะคะ แล้วก็มาแจ้งอาการให้เภสัชทราบได้เลยนะคะ